วันนี้อยู่ที่โรงพักสายไหมนะคะ เนื่องจากแม่ของแบงค์เลสเตอร์ ได้แจ้งความผัวมาดามแพมไม่ต้องเจอหมายเรียกค่ะกูมาเองแล้วค่ะพี่กันจอมพลังบอกแล้วว่าให้อยู่เฉยๆแม่ทำได้หนูก็ทำได้ค่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
วันนี้อยู่ที่โรงพักสายไหมนะคะ เนื่องจากแม่ของแบงค์เลสเตอร์ ได้แจ้งความผัวมาดามแพมว่าทำลายชื่อเสียง ไม่ต้องเจอหมายเรียกค่ะกูมาเองแล้วค่ะ ปัญหามันเกิดอยู่ว่า คลิปที่คุณวิทย์ทำไปไม่มีการกล่าวหา ไม่มีชื่อ ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับคุณแม่ของแบงค์เลสเตอร์ คุณแม่แบงค์เลสเตอร์เนี่ยแจ้งความคุณวิทย์เพื่ออะไรแล้วส่งข้อความมาจิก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 บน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 ดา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 ด้วยคำที่สุภาพบ้างและหยาบคายบ้าง แม่จะมาทำอย่างนี้กับผัวดูไม่ได้ กูไม่ต้องรอให้ศาลหรืออะไรเรียกกูมาหาเองค่ะ เจ้าหน้าที่จะได้ไม่เหนื่อย
พูดอย่างนี้เอาไปกี่กระทงดีจ๊ะ
หลังจากที่มาดามแพมและก็ช่องผัวมาดามแพมได้รับทราบข้อกล่าวหาทั้งหลายแหล่ซึ่งเรารอหมายเรียกไม่ไหวแล้ว เราเลยมาหาคุณตำรวจ แล้วคลิปต่างๆก็ไม่ได้พาดพิงถึงชื่อคุณแม่เลย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น และการแจ้งความในครั้งนี้สรุปเป็นไม่มีมูล ข้อสงสัยที่ว่าเราจะทำยังไงกับแม่ของแบงค์เลสเตอร์แพมทำคลิปนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าแม่ค้าอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าอยากจะแจ้งความอยากจะทำอะไรแม่ใช้วิจารณญาณด้วยเนี่ยวันเนี้ยหนูต้องหยุดงาน1 วันเพื่อที่จะมาพี่กันจอมพลังบอกแล้วว่าให้อยู่เฉยๆอยู่เฉย
<laughs> ทำไมพาดพิงไปมั่วโซ่หมดเลยล่ะจ๊ะ
ๆไปร้อยมาลัยแล้วขายตามสี่แยกก็ได้ ไม่ผิดค่ะ น้องแบงค์เขาก็ทำมาก่อน ต่อไปนี้นะคะ ถ้าคุณแม่ส่งข้อความมาอีก ถือว่าหนูจะมาแจ้งความกลับค่ะ ไม่รู้ข้อหาอะไรแหละ เดี๋ยวเราไปหาได้มา และที่สำคัญหนูแมวเพิ่งตายค่ะ แม่ลูกตายหนูก็ลูกตายค่ะ หนูก็มีความเสียใจเช่นเดียวกัน ถ้ายังส่งข้อความมาลุงลังอย่างนี้อีกเนี่ย หนูจะขอหมายศาลบ้างแล้วนะคะ แม่ทำได้หนูก็ทำได้ค่ะ
หมายสารไหนจ๊ะ
ศาลไข่ฟงค่ะ
<laughs>
ท่านเปาต้องช่วยค่ะ อีซอขยี้ข่าวมาเป็นเปาบุญจิ้นแล้ว รับเรื่องหนูไว้ด้วยค่ะ กรุณาด้วยนะคะ และคุณแม่กรุณาหยุดแล้วอยู่เฉยๆอย่าสร้าง ขอใช้คำว่าวีรกรรมนะคะ
นี่หมิ่นประมาทไปหลายข้อหาแล้วนะเนี่ย <laughs>
สรุปง่ายๆนะคะ คดีของคุณแม่แบงค์เลสเตอร์และผัวมาดามแพมไม่มีมูลใดๆส่งฟ้องได้ คุณพี่ตำรวจได้ชี้แจงขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็คุณแม่สวัสดีนะคะฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่แบงค์เลสเตอร์นะคะ ไม่มีมูลฟ้องไม่ได้ค่ะ กูก็รอหมายไปเถอะไม่ต้องรอแล้วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ